ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับเนื้อหาเรื่อง การหาค่าควอไทล์นะคะ นักเรียนหรือควอไทล์ของข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับควอไทล์ก่อนนะคะนักเรียน ควอไทล์เนี่ยเป็นการบอกตำแหน่งนะคะ โดยการแบ่งจำนวนข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะนักเรียน อย่างเช่นเส้นตรงเส้นนี้นะคะนักเรียน เราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เราต้องใช้ตัวแบ่งทั้งหมดสาม ครั้งเห็นไหมคะ เพื่อจะแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนอย่างนี้ เส้นที่แบ่งเส้นแรกเราจะแทนด้วยควอไทล์ที่หนึ่งนะคะนักเรียน เส้นที่แบ่งด้วยเส้นที่สองตรงนี้เราจะแทนด้วยควอไทล์ที่สองและเส้นที่สามเราจะแทนด้วยควอไทล์ที่สามนะคะนักเรียน ควอไทล์เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของข้อมูลนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาให้ข้อมูลเรามา บางทีเขายังไม่ได้เรียงข้อมูลมาให้เรา เราจะต้องนำข้อมูลเนี่ยมาเรียงลำดับก่อน จากน้อยไปหามาก หรือ จะเรียงจากมากไปหาน้อยก็ได้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะ เขาบอกว่า สำรวจการใช้เวลาเดินทางมาโรงเรียนเป็นนาทีของนักเรียนชั้นมสามจำนวน ยี่สิบเก้า คนเป็นดังนี้นะคะ เขาก็ให้ข้อมูลมาจะสังเกตว่าข้อมูลตรงนี้เขาไม่ได้เรียงลำดับมานะคะนักเรียน ดังนั้นเราก็ต้องมาเรียงก่อนนะคะ เริ่มต้น คุณครูจะ เรียงลำดับเนาะ เรียง ลำดับก่อน ข้อมูลนะคะ จาก น้อยนะคะนักเรียน คุณครูเรียงจากน้อยไปหามากดีกว่า เพราะมันดูง่ายกว่ากันนะคะนักเรียน เริ่มต้น เลขอะไรก่อนดี น้อยสุดน่าจะเป็นเลขห้านะคะ เวลาเราทำปุ๊บแล้วก็ขีดไปด้วยนะคะนักเรียนจะได้ไม่ไป เอาตัวเดิมมาเขียนอีกนะคะห้าหก หกตรงนี้นะคะ เจ็ดมีสองตัวนะคะนักเรียน เจ็ดเจ็ด เก้านะคะเก้า สิบเอ็ดตรงนี้นะคะ สิบสามบรรทัดที่สองนะคะ สิบสี่บรรทัดที่หนึ่งและบรรทัดสุดท้ายสิบสี่มีสองตัวนะคะ สิบหก สิบหกอยู่ตรง บรรทัดที่สองนะคะ สิบแปด สิบแปด บรรทัดแรกสิบเก้าบรรทัดที่สามนะคะ ยี่สิบ มีบรรทัดแรกนะคะ ยี่สิบเอ็ดบรรทัดแรก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มีสองตัวนะคะนักเรียนยี่สิบห้า นี่เนาะต่อมา ตามด้วย ยี่สิบหกมีไหมยี่สิบหกไม่มียี่สิบเจ็ดไปเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ต้องยี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้านะคะ สามสิบ ข้างบนนี้สามสิบเอ็ดบรรทัดสุดท้ายนะคะ สามสิบสี่ สามสิบหกบรรทัดแรกนะคะนักเรียน สามสิบแปด นะคะสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบมีสองตัวนะคะ แล้วก็สี่สิบสาม อ่ะไม่หมดตัวหนึ่งเหลือสี่สิบแปดอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เช็คว่าข้อมูลเราเขียนเนี่ยครบยี่สิบเก้าตัวไหมนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โอเค ครบแล้ว ต่อมาเราจะหาคอไทยที่หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม การหาค่าคอไทยอ่ะ เราจะต้องเริ่ม อ่า ขอดูเส้นนี้ก่อนนะ เราจะต้องเริ่มหาเส้นตรงกลางก่อนหนู เราจะต้องหาคอไทยที่สองก่อนนะคะ การหาค่าคอไทยที่สองก็คือเราจะต้องหาจากค่ามัธยฐานหรือค่าตรงกลางนั่นเองนักเรียน เราไปดูข้อมูลเราก่อนว่ามันจะสามารถหาตัวตรงกลางได้ไหม วิธีการก็คือ หนูดูนะ มันมียี่สิบเก้าคนใช่ป่ะ ถ้ายี่สิบเก้าหารสองนะคะ มันเป็นสิบ สิบสี่กว่าๆใช่ป่ะ แสดงว่ามันเป็นตำแหน่งที่สิบสี่กว่าๆ เราก็นับไปสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ คือตำแหน่งนี้ สิบสี่ กว่าๆก็คือยี่สิบห้านะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูเอาปากกาสีอื่นวงก่อน จริงหรือเปล่า หนูลองนับต่อมานะคะ นับย้อนกลับก็ได้อะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่สิบสี่กว่าๆดังนั้น สิบสี่ สองที่ตรงนี้นะคะนักเรียน ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่สิบสี่ ถ้านับจากข้างหน้ามา และตรงนี้นับจากข้างหลังย้อนกลับมานะคะ ตัวตรงกลางมันก็คือ ยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าคอไทยที่สองคือ ยี่สิบห้า นะคะนักเรียน เราต้องเริ่มหาตัวตรงกลางก่อนก็คือคอไทยที่สองคือเลขยี่สิบห้า ต่อมาถ้านักเรียนจะหาค่า คอไทยที่หนึ่งหรือว่า คิว หนึ่ง เนี่ย หลักการก็เหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะไม่ลุกล้ำไปอาณาเขตของ คิว สอง คิว สาม ละ อาณาเขตของ คิว หนึ่ง อ่ะจะมีเหลือแค่นี้ค่ะนักเรียน สีนี้นะ นี่ มันจะมีเหลือแค่นี้ตรงที่คุณครูทำสีม่วงไว้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหนูก็ไปหาตำแหน่งตรงกลางนะคะ ของล็อกที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหลือกี่ตำแหน่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ แสดงว่าต้องเป็นตำแหน่งที่เจ็ด นิดๆนะคะนักเรียนคะเราก็นับไปสิอ่ะ คุณครูชอบทำอย่างเงี้ยย้อนหลังไปคู่คู่อย่างนี้ค่ะ จับไปเป็นคู่คู่กัน แล้วมันจะเจอตัวตรงกลางนะคะนักเรียน เฮ้ยตัวตรงกลางคือตรงนี้ค่ะ สิบสามกับสิบสี่ใช่ไหมนักเรียนก็เอาสิบสามกับสิบสี่มาหามาบวกกันค่ะ แล้วก็เอามาหารสองค่ะนักเรียน สิบสามบวกสิบสี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดหารสองอ่ะ เป็นเท่าไหร่อ่ะสองหนึ่งสองสอง สามหก นะคะ สิบสามจุดห้านะคะนักเรียนคะ ตรงนี้ สิบสามจุดห้า เนาะต่อมาเราไปหา คิว สาม กันนะคะนักเรียนคะ คิว สาม ของเราก็เหมือนเดิมเราจะไม่ลุกล้ำอาณาเขตของ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง คิว สาม ของเราก็คือตำแหน่งข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูเอาสีสีส้มก็แล้วกัน ตรงนี้เลยนี่เนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบห้าตรงนี้สีส้มๆนี่นะคะลงไปจนถึงสี่สิบแปดตรงนี้นะคะนักเรียน เริ่มหาเลยนะคะตัวตรงกลางนะคะหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่สี่ห้า ห้า หกอ่ะหกตรงนี้หก หก อ่ะตัวตรงกลางคือสามสิบสี่กับสามสิบหกนะคะนักเรียนคะตัวตรงกลางคือสามสิบสี่กับสามสิบหก หนูก็เอาสองตัวนี้มันมาบวกกันค่ะ แล้วหารสอง บวกกันเป็นอ่าเจ็ด สิบนะคะส่วนสองก็คือ เท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้านะคะนักเรียน ดังนั้น คิว สอง ก็คือยี่สิบห้า คิว หนึ่ง คือ สิบสามจุดห้า และ คิว สาม คือ สามสิบห้า นะคะนักเรียน ข้อต่อมาข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม สาม จำนวนสิบห้าคนเป็นดังนี้โอข้อมูลน้อยสบายใจแล้วละ เหมือนเดิมค่ะวิธีการทำเราก็ต้องเรียงข้อมูลก่อน นะคะ เรียง ข้อมูล จากน้อย ไปหามากนะคะแต่เวลาไปทำข้อสอบโอเน็ตหนูไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้นะคะเสียเวลามากเขียนแค่ตัวเลขพอนะคะ เริ่มเรียงเลยดีกว่า ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเริ่มต้นน้อยสุดคือสิบเอ็ดนะคะนักเรียนสิบเอ็ด ตามมาด้วย สิบสามนะคะ สิบสี่ สิบ ห้า สิบหก ตรงนี้ สิบเจ็ด นะคะ โทษที สิบเจ็ด ข้างล่าง สิบแปด นะคะ สิบแปด มีสองตัว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และสามสิบ นะคะ เช็คข้อมูลก่อน สิบห้า ตัวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ครบนะคะ เริ่มต้นหาตัวตรงกลางก่อนก็คือหาควอไทล์ที่สองก่อนนะคะ คุณครูจะ เปลี่ยนปากกานิดนึงเนาะ เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า เอาเป็นสีนี้ คุณครูก็ไล่มาเลยหนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง นี่ นี่ คู่กัน จึ๊บ จึ๊บ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นตัวตรงกลางของเราคือเลขอะไรเอ่ย เลข สิบแปด นะคะนักเรียนคะ ดังนั้น คิว สอง หรือควอไทล์ที่สองก็คือ สิบแปด นะคะนักเรียน ควอไทล์ที่หนึ่งก็คือ ล็อกตรงข้างหน้านะคะ เราจะไม่ลุกล้ำไปหา สิบแปด ตรงกลางนะ เราก็จับคู่เหมือนเดิม นี่ ตำแหน่งนี้คู่กัน ตำแหน่งนี้คู่กัน ดังนั้น ตัวตรงกลางของควอไทล์ที่หนึ่งก็คือเลข สิบห้า นะคะ คิว หนึ่ง ก็คือ สิบห้า เลย และสุดท้าย คิว สาม นะคะนักเรียนคะ คิว สาม เหมือนเดิมค่ะ จับคู่ก่อน ตัวหน้าตัวหลัง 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 เราก็จะได้ตัวตรงกลางออกมาคือ ยี่สิบหก นะคะนักเรียน โอเคค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน อย่าลืมทำรายงานนะคะ สวัสดีค่ะ